สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Parallel Realms กับ ThipZester นะคะตอนนี้เราก็อยู่ใน ID เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะก็จะต่อจากคลิปที่แล้วแล้วกันเนาะก็ตัดมาเป็นแบบอีกคลิปหนึ่งนะเพราะเนื่องจากมันจะยาวเกินไปนั่นเองเนาะขอบคุณมากที่ส่ง ID มาให้สุ่มแล้วก็เปิดเศษกันนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการเปิดเศษทั่วไปนะคะก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ตัวละครนะคะระดับ5ดาวเนาะสีทองนั่นเองนะเศษของเขาเป็นเศษทั่วไปไม่ได้ระบุธาตุนะทุกคนก็มีประมาณ900นะคะ947เราก็จะเปิดประมาณ900เศษนั่นเองนะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนกันบ้างนะก็จะเป็นการสุ่มนะก็จะมีโอกาสที่จะได้แสงมืดออกมาด้วยนะสำหรับเศษทั่วไปตรงนี้เนาะมันไม่ได้ระบุธาตุนะแต่ถ้าระบุธาตุแบบนี้เห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นตรงหัวตรงนี้เลยว่าเป็นธาตุแสงนะก็เราก็จะได้เป็นตัวละครธาตุแสงมานั่นเองแต่ก็ต้องไปรู้อีกทีว่าจะเป็นตัวอะไรมันก็จะสุ่มออกมาให้เราจะเลือกตัวไม่ได้นั่นเองนะถ้าเป็นระบุธาตุหรือไม่ระบุธาตุก็ตามเนาะก็จะเป็นการสุ่มแรนดอมออกมาให้เป็นตัวนะฮะก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ระดับ5ดาวสีทองนั่นเองเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะว่าจะได้ตัวไหนกันบ้างตัวที่เขาปั้นไหมนะฮะไปดูกันเลยเรากดทีละประมาณ2แล้วกันนะฮะทุกคน2ตัวนะตัวก่อนแล้วกัน อุ้ยได้เหมือนกันเลย ได้เหมือนกันด้วยถ้ามันเป็นตัวซ้ำมันจะไม่ขึ้นโชว์เป็นตัวนะมันจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะแต่ก็ได้เป็นตัวแหละ แต่ถ้ามันเป็นตัวใหม่มันก็จะขึ้นโชว์เป็นตัวแบบรูปตัวใหญ่ให้เลยนะทุกคนก็ได้ซ้ำ2ตัวเลยนะ เฮ้ยทำไมแบบ คือจริงๆมันน่าจะแบบว่า มันไม่ได้ตัวซ้ำนะทุกคนเฮ้ยนี่เห็นไหมตัวนี้
歌を作ることと酒を飲むことは人生最大の楽しみだ。
ลาริกนะฮะทุกคนตัวนี้นะฮะก็เขายังไม่ได้ถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นโชว์เป็นตัวใหญ่ให้นะฮะ เนี่ยถ้าได้ซ้ำมาก็จะเป็นแบบรูปเล็กๆแบบนี้นะทุกคน ในตัวนี้เขาปั้นอยู่นะตัวแรกเนี่ย เรามาเปิดต่อเพิ่มไปทีละ1นะ ไป4อะไรกันปึ๊บ อย่าบอกว่าซ้ำหมดเอ้ยแต่ตัวนี้ก็โอเคนะเขาจะได้อัพดาวเพิ่มเรื่อยๆ อันนี้น่าจะ3 skill อันนี้น่า3 skill เหมือนกันนะ3ตัว3 skill เลยอะ มี4 skill แค่ตัวเดียวนะฮะ ทีละ3แล้วกันปึ๊บ เฮ้ยอาเธอร์ อยากได้มากอาเธอร์ตัวนี้สุ่มต่อมันไม่มีแสงเลยเหรอ2ตัวโอ้โห ได้ท่าอันนี้เขียวมา2เลย โอ้ยเปิดต่อแล้วกัน ทีละ1ได้ไหม เอาทีละ1ดิ เอาเต็มนะฮะคลังเต็มอีกแล้วมาเดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันเลยนะคะทุกคนทีละ1แล้วกัน โอ้โหมันได้ซ้ำอ่ะตัวนี้ออกบ่อยมากเลย1นะ โอ้โห อันนี้3 skill นะถ้าจำไม่ผิด1โอ้โห ท้าย โอ้โหไอตัวนี้มาแบบ5รอบแล้วเลยมั้ง เรามาเปิดธาตุแสงต่อนะ แสงแล้วก็มืด มืดมี10ใบเนาะ เปิดแสงก่อนแล้วกันนะ มาลุ้นกัน1ตัวว่าจะได้อะไรนะ อ๋อ เป็น4 skill เหอะ ตัวที่เขาปั้นก็ได้นะฮะ มันจะได้แบบมาอัพดาวเพิ่มเรื่อยๆนั่นเอง ลุ้น โอ้โห ไอตัวนี้น่าจะ3 skill ไหม น่าจะ3แน่เลยอ่ะทุกคน ส่วนใหญ่ถ้าเปิดเศษเนี่ย มันจะได้พวกตัวที่มันเป็น3 skill สีทองก็ตามนะฮะ แต่ว่าเป็น3 skill เนาะ มันไม่ค่อยมีลุ้นเท่าไหร่นะ มาเปิดธาตุมืดมีได้ประมาณ2ตัวนะทุกคน กดไป เอาทีละ1แล้วกัน โอ้โหเอ้ย ได้ตัวนี้อยากได้นะเนี่ย อันนี้แบบสามารถไปทำทีมแบบ stun ได้นะ ตัวนี้แบบ stun คู่กับนีวานะฮะทุกคน ตัวนี้นะ เล่นแบบเป็นทีม stun ก็ได้นะฮะ โอเคเลยสำหรับตัวนั้น แต่ไอดีเขาน่าจะไม่ได้ปั้นนะ มา เปิดต่อธาตุมืด แพนโดล่า มา สายเขียว สีเขียว ธาตุเขียวกันต่อมา 1ตัว ปึ๊บ น่าแต่ตัวที่แบบว่า โอ้โห เกินไป มันก็จะมีดีประมาณ 2-3 ตัวนะทุกคน อันนี้มาดูไอดีที่เขาปั้นอยู่ อันนี้ตัว เปริยูเนี่ยจะเป็นแบบเช่าเนาะ ตัวนี้เป็นเช่า อุ้ย เช่า7ดาวเลยอะ7ดาวส้มนะ ตัวที่เขาปั้นเนี่ยก็จะมีโอเชียน ก็จะมีตัว sup ตัวนี้นะ ตัวที่เขาปั้นเนาะ ก็จะเป็น4ดาวส้ม แล้วก็มีเท่งตัวนี้ก็จะเป็น7ดาวส้ม แล้วก็ เนเยนเนี่ยจะเป็น7ดาวส้ม อุ้ย นิดฮอก 4ดาวส้ม เฮ้ย เป็นสายฟรีที่แบบว่าปั้นโหดมากนะทุกคน นิดฮอกได้เป็น4ดาวส้มเลยอะ แล้วตัวนี้ก็4ดาวเหมือนกัน 4ดาวส้ม มี sup มีอพอลโล แล้วก็ตัวฮิวตัวนี้ก็น่าเล่นนะทุกคนเป็นธาตุมืดนะ ตัวที่น่าเล่นสำหรับ ตัว sup เนาะก็จะมีประมาณ 3-4 ตัวนี่แหละนะทุกคน เนี่ยนีวากับตัวนี้อ่ะ ถ้าเล่นคู่กันอ่ะ จะ stun รัวๆเลยนะทุกคน ถ้าใครแบบอยากทำทีม stun อะไรอย่างนี้แนะนำ2ตัวนี้นะทุกคนนะ พี่ก็อยากได้นะเนี่ย แบ่ง <laughs> มาให้พี่พังก็ได้นะ เขาได้ตัวเยอะมาก อู้หูดูดิ ไปอัพดาวบ้างเหอะนะ คลังมันจะได้แบบ โอ้โหอันนี้หน่อยนะ คลังแบบเต็มมากเลยตอนนี้นะทุกคน ก็ไอดีนี้ถือว่าโหดนะคะ เป็นสายฟรีที่โหดเลยนะ ดาวส้มแบบโคตรเยอะ แล้วก็ตัวนินฮอกที่สำคัญก็คือนินฮอกนี่แหละ หาดาวหาอัพดาวเนี่ยยากนะ แต่เขาได้มาถึงแบบ4ดาวส้มเลยนะ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะ แล้วก็เจ้าตัวของตัว sup ตัวนี้เห็นปะ วินเพซี่เนี่ยก็จะเป็น 1ดาวปะ 1 ดาวส้ม
あなたが慌てるところを間違し覚悟はいいかな。
สำหรับตัวนี้นะ เป็นตัว sup ที่โอเคเหมือนกันนะ ตัว sup ที่ดีๆนะฮะ ก็จะมีตัวนี้
うん。
ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวที่มันเป็นถือกีตาร์ทุกคน3ตัว
授業を真面目に。
3ตัวหลักๆเนาะแต่ของเขาน่าจะไม่มีตัวถือกีตาร์ตัวนี้นะฮะที่นิยมกันนะสำหรับตัว
探隊長。
sup 3ตัวนี้นะ แต่ถ้าใครจะปั้นตัวนี้ก็ได้นะถ้ายิ่งดาวเยอะมันก็โอเคนะสำหรับ
創作、解読、保存。
ตัวนี้มันแบบใช้ buff skill buff damage buff อะไรต่างๆของเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองเนาะก็มานี้แล้วกันนะคะสำหรับ IDFC คนนี้นะ EP น่าจะเป็น EP สุดท้ายเนาะแต่ถ้าใครดองของหรือว่ามีกิจกรรมอีเวนต์อะไรที่จะให้ทำคลิปอีกเนี่ยก็ทักแชทเพจมาได้นะสำหรับใครที่อยากจะให้ซุมหรืออยากจะให้เปิดเซหรืออะไรต่างๆนะทุกคนก็แนะนำว่าไปเคลียร์คลังด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่แบบเอ้ยมาตันๆแบบนี้แล้วมากดแบบให้พี่เคลียร์คลังอยู่ตลอดนะคะต้องแนะนำว่าไปเคลียร์คลังด้วยถ้าอยากจะให้สุ่มเยอะๆนั่นเองเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ